สวัสดีครับ แนะนำวิธีการพิมพ์ใบปะหน้าของ Lazada นะครับ พิมพ์ผ่าน iPad โดยใช้เครื่องพิมพ์ตัวนี้นะครับ Soonmark รุ่น M4201 นะครับ โอเค ก็วิธีนี้ทำได้ทั้ง iPad แล้วก็ iPhone นะครับ iOS ได้หมดเลยนะครับ สิ่งที่เราต้องใช้งานนะครับ จะมี 2 แอปพลิเคชันด้วยกันนะครับ แอปแรกคือแอปชื่อว่า Soonmark นะครับ Soonmark ก็ไป เข้าตัว App Store แล้วค้นหาคำว่า Soonmark เลยนะครับ ไอคอนจะเป็นแบบนี้ก็ไปโหลดติดตั้งมา แอปที่ 2 คือ Seller Lazada Seller Center นะครับ ก็ไปโหลดมาติดตั้งเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วครับ เราก็เข้าไปที่ Lazada เลย Lazada Seller Center เข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะฮะ นี่แล้วข้างล่างนะครับ เข้าไปที่คำว่าเครื่องมือนะครับ ข้างล่างเครื่องมือ นี่แล้วก็เข้าคำว่าคำสั่งซื้อครับ ชึบนะครับ เราจะพิมพ์อันไหนนะครับ ก็เลือกตามนั้นเลยนะครับ มันจะมีทั้งอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมขอพิมพ์อันที่จัดส่งไปแล้วนะครับ พิมพ์ซ้ำนะ โอเค ผมก็เข้าไปแท็บนั้นๆนะครับ เราจะพิมพ์ออเดอร์ไหนนะครับ ให้เลือกไปข้างล่างมันจะมีคำว่าเพิ่มเติมนะ เนี่ยเพิ่มเติม แล้วก็เลือกไปเลยว่าพิมพ์ฉลากจัดส่งนะครับ นี่ มันจะเข้าหน้านี้นะครับ เราจะมีเห็นคำว่าปุ่มคำว่าปริ้นด้วย Wi-Fi นะ ก็กดปุ่มนี้เลยนะครับ มันจะเข้ามาหน้าเหมือนหน้า preview นะครับ แต่เราจะไม่ได้พิมพ์ผ่าน Wi-Fi นะ เราจะพิมพ์ผ่าน Bluetooth แต่ก็ไม่เป็นไร กดปุ่มเดียวกันนั่นแหละ เสร็จแล้วตรงนี้กดแชร์ครับ มันก็จะขึ้นแอปว่าจะแชร์ไปไหนนะครับ ให้เราเลื่อนไปที่แอป Soonmark นะครับ แชร์ไปแอป Soonmark ปั๊บนะครับ แอป Soonmark จะถูกเปิดขึ้นมานะครับ อันดับแรกของแอป Soonmark เนี่ยคือตั้งค่าไซส์สติกเกอร์นะครับ การพิมพ์ใบปะหน้านะครับ ก็มาตรฐานจะเป็นไซส์ 10 คูณ 15 เซนนะครับ หรือ 100 คูณ 150 มิลลิเมตรนั่นเอง ก็ใส่ไซส์ไปให้ตรง 100 คูณ 150 มิลลิเมตรนะครับ gap เป็น 3 ก็ได้หรือ 2 ก็ได้นะฮะ นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ กด preview นะครับ preview ปุ๊บนะครับมันจะเป็นหน้า crop นะครับ ให้เรา Lazada มันจะมี 2 แผ่นนะครับ เนี่ยเรากด 1 2 2 แผ่นได้ ให้เราทำการ ย่อขยายนะครับ ฉลากของเราให้มันพอดี พอดีกับไอตัวกรอบสีขาวนะให้มากที่สุดเลยนะ ให้ใหญ่ที่สุดที่ทำได้นะครับ ทำทั้ง 2 อันนะครับ กด Lazada จะพิมพ์ได้ทีละใบนะครับผม Shopee ก็พิมพ์ได้ทีละใบเหมือนกันนะ โอเค เนี่ยผมสวยงามแล้ว ลองเลื่อนไปเลื่อนมานะครับ อันนี้ พอมันสวยงามแล้วก็ กดไอคอน crop ข้างบนนะครับ ชึบทีหนึ่งนะครับ นี่ โอเค สวยงามแล้วนะ เสร็จแล้วกดปริ้นเลยครับปริ้น ตรงนี้กด confirm print ไปเลยครับปึ๊บ มันก็จะถามว่าเราใช้เครื่องพิมพ์อะไรนะครับ เราก็เลือกเป็น Bluetooth เลยครับ มันก็จะสแกนหาชื่อเครื่องพิมพ์นะครับ ตัวนี้ชื่อ Bluetooth ของเขาชื่อว่า Label Printer LE นะครับ แล้วก็กด ไปเลยนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นว่า Bluetooth Connect Success แล้วประมาณนั้นนะ นี่ แล้วก็กด Print ได้เลยครับ
มันต้องติดหน่อยกัน
ไอ้ตรง Darknet เนี่ยไม่มีผลนะมันจะหรือจะลองเลือกดูก็ได้ครับ
ไปเล่นแล้ว
แล้วกด Confirm Print ไปเลยครับ ก็จะได้ออกมาแล้ว
ไม่
รอสักครู่หนึ่ง
ของตัวเอง
ก็จะออกมา 2 แผ่นนะครับ ตามระบบ Lazada เลย มาดูหน้าตานะครับ นี่ครับของจริงเลยนะฮะ
มึงก็แกะมาสองรอบแล้วพี่
จะเห็นว่าตัวบาร์โค้ดเนี่ยคมชัดมากๆเลย แต่ตัวอักษรเนี่ยอ่านแทบไม่ออกนะครับ ซึ่งอันนี้มันได้ตามนี้เลยนะครับ ใครรับได้นะครับ ก็ได้เลยนะครับ แต่เอาไปใช้งานได้จริงนะครับ เพราะว่าขนส่งเขาจะสแกนบาร์โค้ดเอานะ นี่ครับ โอเค นี่ของจริงเลยนะครับ ก็ตามนี้เลยครับ วิธีการพิมพ์ใบปะหน้า Lazada นะครับ ผ่านเครื่อง Soonmark M4201 นะครับ โดยพิมพ์ผ่าน iOS นะครับผม ขอบคุณครับ